สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนทุกคนมาออมตังวันละ 20 บาทนะคะ ออมวันละ 20 บาทวันนี้นะคะ ก็เป้าหมายของเราก็คือออมในเดือนก่อนวันเกิดประมาณ 20 วันนะคะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์ วันนี้เราจะมาออมด้วยกันนะจ๊ะ ออมวันละ 20 บาทนะคะ เริ่มต้นวันที่ออมก็คือวันที่ 10 ตุลาคมของเดือนนี้นะคะ วันที่อัดคลิปวันนี้ก็คือวันที่ 4 นะจ๊ะ วันที่ 4 ตุลานะ ใครที่มีเป้าหมายออมตังวันละนิดนะคะ มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ออมวันละ 20 1 เดือน 20 วันนะคะ จะได้เงินประมาณ 400 บาทนะคะ เพื่อไปซื้อของขวัญให้ตัวเองค่ะ เก็บวันละนิดวันละหน่อยนะคะ กับกิ่งแก้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เรามาเก็บด้วยกันนะ บ๊ายบาย